แกะมัดแรก แพ็คแรก3มัดแต่ว่ามีมัดหนึ่ง เป็นโฟม แต่ว่าเอา มีดมันนะ มัดหนึ่งเป็นโฟมนะครับ
เนื้อสด
ส่งมีดแบบยุทธวิธี อันนี้ของจริง ของจริงแล้วก็ต้องมาแกะดูก่อนว่าจริงแค่ไหน เพราะว่ามันมี ผสมมาแล้วส่วนหนึ่ง แล้วเอาน้ำยามาปิดมัน ตอนนี้เบื้องต้นก็น่าจะใช่ ใช่ เดี๋ยวก็ค่อยพิสูจน์กันไปทุกมัดนะครับเดี๋ยวจะแกะดูทุกมัด